พระได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการไม่ให้เสียเวลาครับ คืนนี้ครับรูปแรกที่เราจะได้รับฟังในการฝึกภาคปฏิบัติครับ มาจากกลุ่มที่เจ็ด กลุ่มอักโกทะนะครับ ได้แก่หมายเลขสิบเจ็ด ท่านมีนามว่าพระนพเก้า นรุตตโม จากวัดโพสี จังหวัดขอนแก่นครับผม ซึ่งท่านรูปนี้ก็เป็นรูปที่อยู่ในรอบการจับสลากคืนที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากว่าตกค้างนะครับ รอบที่แล้วนี่ดำเนินการทดสอบหรือว่าดำเนินการฝึกภาคปฏิบัติไปได้เจ็ดรูปครับ และยังเหลืออีกสามรูปในรอบที่ผ่านมาครับ ท่านก็เป็นผู้ที่สนิทกับเพื่อนผมรูปหนึ่งนะครับ ซึ่งท่านก็เป็นสหายที่สนิทกันครับอยู่ทางภาคเหนือ ท่านพระมหานรากร ยานังกุโรครับ ผู้เข้ารับการอบรมสามเณรธรรมะทองรุ่นที่สามครับผมขอนิมนต์ทุกรูปทุกท่าน อ๋อ ผมลืมไปนะครับ เอ่อ นิมนต์รายงานตัวนะครับ เลขที่ชื่อ ชื่อคาถาพร้อมทั้งอุเทศคาถาครับผม
ครับ ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพปฏิภาณกวี ประธานองค์การเผยแผ่วัดประยุรวงศาวาส แล้วก็ถวายความเคารพไปยังเจ้าคุณอาจารย์ทั้งสองรูปครับผม แล้วก็ธรรมสวัสดี พระนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวงทุกรูปครับ กระผมพระนพเก้านรุตตโม ผู้แทนกลุ่มที่เจ็ด จะมาแสดงพระธรรมเทศนาในวันนี้ เธออุเทศว่า อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ มาในคาถาอัปปมาทกถาครับผม
นิมนต์ทุกรูปทุกท่านกล่าวคำอาราธนาธรรมพร้อมกันนะครับ พระมาจะโลกาธิปติสหัมปติ กาตอัญชลีอันทิวรังอายาจทาสันติทะสตาปรชักขชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อัปปมาเทนะสัมปาเทธาติ ณ บัดนี้อาตมภาพ จักได้วิสัชนา พระธรรมเทศนา ในอัปปมาทกถา พรรณนาศาสนธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า อันจะกล่าวถึงการไม่ประมาท แห่งตน เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา ส่งเสริมศรัทธาความเชื่อและวิริยะความภาคเพียรของท่านสาธุชนทั้งหลายเพื่อให้ดำเนินไปในทาง เจริญงอกงามแห่งทางพระพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา ตามแต่จะยุติลงตามสมควรแก่เวลา ท่านทั้งหลาย ท่านรู้ไหมว่าความไม่ประมาทนั้น มีอยู่ห้าประการ ประการที่หนึ่งคือ ไม่ประมาทในเวลา การไม่ประมาทในเวลานั้น คือในแต่ละวัน เราท่านทั้งหลาย พึง ควรทำสิ่งที่เป็นประโยชน์หรือใช้ชีวิต ให้คุ้มค่าในแต่ละวัน เพื่อที่จะเกิดประโยชน์แก่ตนเอง แล้วก็แก่สังคมเป็นต้น ประการที่สองคือไม่ประมาทในวัย การไม่ประมาทในวัย ดังเช่น เมื่ออยู่ในวัยเรียน เราก็ต้องศึกษาเล่าเรียน เพราะ ถ้าแก่เฒ่าขึ้นมาบางคนก็อาจจะไม่ อาจจะมองว่าตนเองนั้นแก่เกินเรียนไปแล้ว แก่เกินการศึกษาหาความรู้ ประการที่สามไม่ประมาทในการทำงาน คืองานแต่ละงาน งานแต่ละหน้าที่ บางงานต้องมีความอันตราย และบางงานต้องใช้สติในการในงานที่เป็นอันตรายนั้นต้องใช้สติ คือความไม่ประมาท อย่างมาก และประการที่สี่ไม่ประมาทในการศึกษา เราท่านทั้งหลาย การไม่ประมาทในการศึกษานั้น ก็คือการ เพิ่มสติปัญญา ปัญญาคือแสงสว่างนำทางให้ชีวิต ไปยัง ไปถึงจุดหมาย ปลายทางที่เราตั้งไว้ แล้วก็ประการสุดท้ายคือประการที่ห้า ไม่ประมาทในการประพฤติธรรม การไม่ประมาทในการประพฤติธรรมนั้น บางคนบางท่านอาจจะคิดว่าตนเองนั้น ยังไม่ได้แก่ หรืออายุยังไม่เยอะ จึงไม่เข้าวัด ฟังธรรม ไม่เข้าวัดปฏิบัติธรรมจำศีลอย่างนี้เป็นต้น ดังบทกลอนที่ว่าอันเวลา วารีมิได้มีไว้คอยใคร เรือเมและรถไฟก็ต้องไปตามเวลา โอ้เอ้และอืดอาด โอ้เอ้และอืดอาด มักจะพลาด ปรารถนา พลาดแล้วจะโศกา อนิจจา เราช้าไป ดังจะอุปมาสาธกยกนิทานเกี่ยวกับตัวของข้าพเจ้าเอง คือขอตั้งนิทานเรื่องนี้ว่าความประมาท ความประมาทในการ เวลาเป็นต้น วันหนึ่ง อาตมภาพ ได้เดินทางไปปฏิบัติธรรมณสถานที่แห่งหนึ่ง ในภาคเหนือ แล้วต้องได้ขอลา ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมเพื่อกลับมา ปฏิบัติศาสนกิจ ที่จังหวัดขอนแก่น เมื่อปฏิบัติศาสนกิจในที่วัดแล้ว วันต่อมาก็จะได้กลับไปปฏิบัติธรรม ที่จังหวัด แห่งหนึ่งในภาคอีสาน เมื่อถึงเวลาเดินทาง ก็เดินทางไปยังสนามบิน ไปยังสนามบินเวลาบินนั้นจะออก เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีก็คือบ่ายสามโมงครึ่ง แต่ อาตมาภาพได้เดินทางไปถึงสนามบินนั้น เป็นเวลาบ่ายสองโมงครึ่ง เมื่อไปถึง ก็เคาน์เตอร์เช็คอินก็ปิด ไม่ให้เช็คอิน ต้องได้ซื้อตั๋ว บินในวันใหม่ อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าเรา ประมาทในการเวลา ก็จะยังผลประโยชน์ หรือหน้าที่การงานที่เราจะต้องทำให้เสียการงาน ดังนั้นแล้วท่านทั้งหลายพึงพิจารณาเจริญความไม่ประมาทอยู่ เนืองเนือง เทศนาปริโยสาเน ท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ รัตนตยานุภาเวนะ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศล ที่ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจบำเพ็ญร่วมกันแล้วในวันนี้ จงมาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย หนุนนำส่งให้ประสบ ด้วยลาภ ยศ สุขสรรเสริญ สมดังความปรารถนาทุกประการ รับประทานวิสัชนา แสดงพระธรรมเทศนามาก็ขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการ